พิมฐาโผล่คอมเมนต์บอกอารมณ์หลังแบงค์ ธิติติดโควิด หลังนาดาวบางกอกต้นสังกัดของพระเอกแบงค์ ธิติแถลงการว่านักแสดงหนุ่มติดโควิด สิบเก้า หลังจากที่ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อยืนยันว่าโดยผลตรวจสองแบบ เอ ที เค และ อาร์ ที พี ซี อาร์ ว่าพบเชื้อล่าสุดเจ้าตัวก็ได้มีอาการไอเจ็บคอและกำลังเข้ารับรักษาโรงพยาบาลที่ Hospital ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มแบงก์ก็เคยติดเชื้อโควิดมาแล้วจากการระบาดในระลอกที่ผ่านมา ซึ่งหนุ่มแบงค์ได้อัปเดต Instagram เป็นภาพนอนอยู่ในห้องกับน้องแมว มีเพื่อนๆร่วมวงการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความห่วงใยและส่งกำลังใจให้เจ้าตัวหายป่วยไวๆ รวมไปถึงสาวคนสนิทพิมฐา ฐานิดาที่เข้ามาคอมเมนต์สนั่นบอกว่าอารมณ์ได้ชัดเจนว่าเป็นห่วงไม่น้อยว่าหายไวๆ เดี๋ยวหายเดี๋ยวนี้ พร้อมติดอีโมติคอนรูปหัวใจสีขาว